สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะมาทำในเรื่องของกราฟกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอกราฟที่ชื่อว่า Waterfall Graph นั่นเองนะคะ ซึ่งในตัว Waterfall เองเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับการแสดงข้อมูลที่มีการแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ โดยจะมีส่วนย่อยๆ และมีการทำผลรวมย่อยเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพื่อนะคะจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะดูได้ว่าในระหว่างต้นทางและปลายทางเองเนี่ยมีเหตุการณ์หรือปัจจัยใดบ้างที่มีผลกระทบทำให้ตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลง เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อไปนะคะ ซึ่งใน Excel สองพันสิบหก หรือใน X ใน Office สามหกห้า นะคะ ก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างกราฟประเภทใหม่นี้ขึ้นมาชื่อว่า Waterfall Chart นั่นเอง หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า Bridge Chart ซึ่งมันจะทำได้อย่างง่ายดายง่ายมากนะคะ แต่ถ้าเป็น Excel ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยทุกท่านนะที่สร้างกับ Excel เวอร์ชันเก่าจะทราบดีว่าวิธีการสร้างในคอนเซปต์แบบ Waterfall Chart เนี่ยมันจะค่อนข้างวุ่นวายมากนะคะ ต้องมาทำการผูกสูตรในบางส่วนและในบางส่วนเองก็ต้องมามีการมาสร้างกราฟหลายๆ อันมาซ้อนกัน ซึ่งในตัวอย่างเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาฝึกทำกันดูนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีการทำที่ง่ายๆ ตามตัวอย่างที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือผลลัพธ์ที่เราต้องการที่จะทำกันในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งในตัวอย่างไฟล์ที่ให้ไปนะคะ ตัวอย่างนี้จะมีคอลัมน์อยู่แค่สองคอลัมน์ คือคอลัมน์ B กับคอลัมน์ C ในคอลัมน์ B ก็จะเป็นรายการ ส่วนคอลัมน์ C ก็จะเป็นหน่วยนะคะของรถในที่นี้ก็คือเป็นคันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ Waterfall Chart เพื่อแสดงการเคลื่อนไหวของสินค้าคงคลังกันนะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ มีสินค้าที่มีการเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นงวดนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน นะคะ ไปจนถึงสินค้าปลายงวดตอนนี้เหลืออยู่ สี่ร้อย สิ่งที่เราต้องการทราบคือแล้วในระหว่างต้นงวดกับปลายงวดเองเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่จะทำให้ตัวเลขของจำนวนคันนี้มันเปลี่ยนแปลงนะคะ ในตรงนี้มันก็จะบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คล้ายๆไทม์ไลน์เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาลองฝึกมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ทำการคลุมนะคะ ทุกท่านทำการคลุมชุดข้อมูลของเรา สังเกตเวลาเราคลุมปุ๊บเนี่ยมันจะมีไอคอนเล็กๆ ชื่อว่า Quick Analysis ตัว tool ตัวนี้ขึ้นมาคล้ายๆกับเลขาของเรานะคะ เพื่อให้เราสามารถคลิกและเลือกใช้ได้ว่าเราจะคลุมชุดข้อมูลนี้ แล้วเอาไปใช้ทำอะไรนะคะ หรือบางท่านถ้าถนัดแบบเดิมนะคะ ก็สามารถไปคลิกที่แท็บของ Insert นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ Recommended Chart ตรงนี้เพื่อทำกราฟได้เหมือนกันนะคะ ในที่นี้ขอทำแบบใหม่ดูนะคะ ลองเลือกที่ Quick Analysis ดูนะคะ จากนั้นก็ไปเลือกที่แท็บที่ชื่อว่า Chart นะคะ และเลือกที่ More Chart นะคะ จากนั้นใน Dialog Box Insert Chart นะคะ ก็ให้เราไปเลือกที่ All Chart นะคะ พอเลือก All Chart เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เรามองหาไอคอนที่ชื่อว่า Waterfall ถ้าเราเจอไอคอนที่ชื่อว่า Waterfall เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการคลิกโอเคออกไปเลยค่ะ โอเค พอเลือกมาแล้วก็คลิกโอเค เราก็จะได้ Waterfall Graph แบบค่าตั้งต้น สังเกตว่าก็จะยังแตกต่างกันกับตัวผลลัพธ์หรือว่า result ที่เราต้องการให้มันแสดงไม่ว่าจะเป็นสีการทำหน่วยทำอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฝึกทำ Waterfall Chart และการปรับแต่งกราฟนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเค โดยจุดเริ่มต้นที่อยากให้ทุกท่านสนใจก็คือในเรื่องของตัว Unit นะคะที่อยู่ใน Axis นะคะที่อยู่ในตัว Axis Option นะคะ Unit ตอนนี้มันเริ่มจาก ศูนย์ ถึง สามพัน แต่ในชุดข้อมูลของเราใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่าสูงสุดของมันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะไปจัดการปรับตัว Unit ให้มันสอดคล้องกับชุดข้อมูลของเรานะคะ โดยในที่นี้เดี๋ยวขอให้เอาตามตัวอย่างเลยก็ได้นะคะ เราต้องการปรับ Unit ตอนนี้ให้อยู่ที่ ศูนย์ ถึงแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ให้ปรับเป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้น โอเค นะวิธีการปรับนะคะเราก็ไปคลิกที่ชุดของตัวเลขจากนั้นเลือกที่ format axis ค่ะ หลังจากที่เราได้ไปคลิกที่ format axis เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปสังเกตที่ format axis ฝั่งขวามือของเรานะคะ ตอนนี้มันจะ default อยู่ที่แท่งกราฟ จากนั้นในแท็บที่ชื่อว่า axis option นะคะ ตรง browse นะคะ เราจะเห็นค่า max กับค่า min นะคะ ค่า min เริ่มต้นที่ ศูนย์ max อยู่ที่ สามพัน เพราะฉะนั้นเราต้องการ max อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เราก็ไปคลิกที่ช่องของ maximum นะคะ จากนั้นเปลี่ยนจากตัวเลข สามพัน ให้เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ก็คลิกเปลี่ยนให้เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย จากนั้นก็กดปุ่ม enter ค่ะ พอเราเปลี่ยนตัวเลขเสร็จแล้ว แล้วก็กดปุ่ม enter เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปสังเกตชุดข้อมูลของเรานะคะ ว่าตอนนี้เปลี่ยนตามหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทจาก ศูนย์ ไปที่ หนึ่งพันหกร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาปรับแต่งกราฟอีกนิดหน่อยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ chart title นะคะ ทุกครั้งที่ทำกราฟเราควรที่จะเขียนบอกด้วยว่ากราฟตัวนี้เราใช้รายงานหรือว่าแจ้งเรื่องอะไรนะคะ ในที่นี้เราอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นการเคลื่อนไหวสินของสินค้าคงคลังก็ได้นะคะ ต่อมาที่แท็บของ Legend Option นะคะ ตัวนี้มันก็จะแสดงตัวแท่งกราฟ default ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ย increase นะคะ ให้เป็นสีน้ำเงิน decrease ให้เป็นสีแดง และก็ถ้าเป็น total เนี่ยให้เป็นสีเขียว ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือใน waterfall graph เราต้องมาทำการ set as total นะคะ ให้กับตัวแท่งกราฟนะคะตัวแรกที่เป็น total ก็คือผลิตใช่ไหมคะ ก็เราก็ใช้เมาส์คลิกที่ผลิตพร้อมกันหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะ active ทุกแท่งกราฟ ทีนี้ให้เราคลิกที่ผลิตอีกหนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะ active เฉพาะแท่งของมันแท่งเดียว ทีนี้หลังจากที่เราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เราใช้เมาส์คลิกขวาหนึ่งครั้ง และเลือกหาคำสั่งหรือเมนูที่ชื่อว่า set as total ค่ะ ถ้าเจอแล้วก็ลองคลิกที่ set as total หนึ่งครั้งนะคะ พอคลิกเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่จุดศูนย์นะคะ จุดเริ่มต้นเหมือนกันกับต้นงวดละนะคะ มีตัวไหนบ้างที่เป็น total นะคะ ก็คือแท่งที่ชื่อว่ามีไว้ขายนะคะ แท่งนี้เหมือนกันค่ะทำเหมือนกันคลิก หนึ่ง ครั้ง Active ทุกแท่ง คลิกอีก หนึ่ง ครั้ง Active เฉพาะตัวเอง จากนั้นคลิกขวาเลือกคำสั่ง set as total เช่นกันค่ะ พอเรา set as total และมองหาที่แท่งสุดท้ายแท่งปลายงวดค่ะ ที่แท่งปลายงวดเช่นกันค่ะ คลิกที่ตัวมัน หนึ่ง ครั้ง Active ทุกแท่ง และคลิกอีก หนึ่ง ครั้ง Active เฉพาะตัวเอง จากนั้นคลิกขวาเลือก set as total เช่นเดียวกันค่ะ โอเค คร่าวๆเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ก็เป็น Waterfall Chart ได้แล้วนะคะ ที่เหลือก็เป็นแค่เรื่องของการตกแต่งเห็นไหมคะ ง่ายมากนะคะสำหรับคนรุ่นเก่าที่เคยใช้แบบเวอร์ชันเก่านะคะ แต่สำหรับคนที่ใช้เวอร์ชันใหม่ก็จะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเพราะมันง่ายมาแล้วไงนะคะ ต่อไปเป็นการเรื่องของการปรับแต่งนะคะ ปรับแต่งอันแรกเลยเนี่ยในจากในของในตัวอย่างของมันนะคะ ให้เราคลิกเอาเส้นหลังออกนะคะ คลิก Active หนึ่ง เส้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ Active ทุกๆเส้นของมัน จากนั้นเราก็ทำการกดปุ่ม Delete ก็จะเป็นการลบเส้นหลังออกนะคะ เพื่อความสวยงามจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ จากนั้นเราลองมาทำการเปลี่ยนสีแท่งดูไหมคะว่าแท่งต้นงวดตอนนี้เขาเป็นสีฟ้า วิธีการทำยังไงคะ ไม่ใช่ว่าเราไปทำการคลิกที่แท่งและก็เปลี่ยนมันทีละแท่งแบบนี้ไม่เอานะคะ มันเป็นการทำแบบเก่าแล้วมันจะเสียเวลามากๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแท่งที่เป็นค่าบวกเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องมาทำทีละแท่งเนี่ยทำได้โดยวิธีการง่ายๆดังนี้นะคะ ก็คือเราก็ใช้วิธีการเอาเมาส์ไปคลิกนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัว Legend Option นะคะ และไปเลือกเฉพาะแท่ง Increase นะคะ ไปเลือกคำว่า Increase ปุ๊บแบบนี้ให้มัน Active เฉพาะ Increase แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เป็นเรื่องของงานตกแต่งแล้วล่ะค่ะ เรามองไปที่มุมขวามือของเรานะคะ เราเจอถังสีไหมคะ อ่าถ้าเจอถังสีอยู่ตรงนั้นนะคะ เตรียมเทสีได้เลยค่ะ คลิกหนึ่งครั้งและไปเลือกหานะคะ Fill นะคะที่ Fill พอเจอ Fill นะคะ ตอนนี้มันเป็น Automatic เทอยู่ใช่ไหมคะ เป็นสีขาว ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นสีอะไรเราก็ไปคลิกเลือกในที่นี้ขอให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ คลิกแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมคะ แท่งไหนที่มันเป็นค่าบวกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีฟ้าทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจิ้มทีละแท่งแล้วก็เปลี่ยนสี จิ้มทีละแท่งแล้วเปลี่ยนสีนะคะ ก็เคยมีหลาย ๆ รุ่นก็มีการทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ไม่เอาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็มาลองเปลี่ยนสีของ decrease ดูค่ะ ฝึกมือนะคะสำหรับท่านที่ทำเป็นแล้วก็สามารถข้ามตรง step นี้ไปได้เลยนะคะ ที่ decrease ก็คลิกให้มัน active ขึ้นมาเป็น decrease นะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่เดิมค่ะ ไปที่ถังสีที่ fill ก็เปลี่ยนนะคะเป็นสีแดงซะ เพราะฉะนั้นค่าอะไรก็ตามที่อยู่ในกราฟถ้าเป็นติดลบให้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองค่ะสุด อ่าหมดแล้วนะ ที่ให้เราปรับมีอะไรบ้างที่เราต้องปรับอีก โอเค ทีนี้เหลือเรื่องสุดท้ายอันนี้ก็แค่เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ ในการทำตัวเขาเรียกเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะขีดตรงช่องที่อยู่ใน Axis Option นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมี tick mark ตัวเล็กๆนะคะ เป็นขีดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทำ tick mark ลักษณะแบบนี้กันดูนะคะอ่าเป็นติ๊กแบบนี้เพื่อให้ดูตัวเลขดูง่ายขึ้นเนาะ เราก็คลิกที่ตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ วิธีการก็ไปคลิกขวาที่ตัวเลขให้ Active ตัวเลขแบบนี้นะคะ จากนั้นเลือก Format Axis เหมือนเดิมค่ะ คลิกขวาที่แท่งตัวเลขนะคะ แล้วก็เลือก Format Axis พอเราเลือก Format Axis เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปที่มุมขวามือของเราค่ะ ที่ Axis Option นะคะ เราไม่สนใจแล้วนะ เราจะมาดูที่ Tick Mark ตอนนี้ถูกซ่อนไว้อยู่ เราก็เปิดแท่งเปิดแท็บ Tick Mark ขึ้นมาค่ะ เปิดแท็บนี้นะคะ Tick Mark ขึ้นมา พอเราเปิดแท็บ Tick Mark ขึ้นมานะคะ ตรงช่อง Measure Type นะคะ ให้เราสนใจที่ช่อง Measure Type ตอนนี้เป็น None อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ Tick Mark ตรงนี้มันโชว์มาเป็น Outside นะคะ ก็ไปคลิกที่ None นะคะ และเลือกนะคะ เลือกเป็น Outside แบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลย เราคลิกไปพร้อมกันและดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้มันจะมีเส้นติ๊กออกมา เห็นไหมคะ เส้นขีดออกมาตามขอบแบบนี้นะคะ ซึ่งบางท่านบอกมันยังไม่ชัดเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนสีได้นะคะ วิธีการเปลี่ยนสีก็ที่เดิมเลยค่ะ ที่ถังสีนะคะ ลองตามตัวอย่างเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าใช่ไหมอ่ะลองเปลี่ยนที่ถังสีและไปเลือกที่ เปลี่ยนมาเลือกที่ fill นะคะ ที่ลายนะคะ โทษที จากนั้นที่ลายเนี่ยเราเปลี่ยนสีลายหน่อย เราต้องการให้มันเป็นสีฟ้านะคะ ก็ไปลองเปลี่ยนเป็นสีฟ้าตามตัวอย่าง หรือแล้วแต่ท่านเลยค่ะ ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเห็นไหมพอเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เส้น tick mark ของเรา มันก็กลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว มันก็จะดูเน้นแล้วก็ดูดูง่ายขึ้นนะคะสำหรับข้อมูลที่เป็นตัวเลข หรือใครสนุกอยากจะทำต่อข้างล่างก็ทำได้นะคะ ก็มาคลิกที่ตัวต้นงวดนะคะ ตัวนี้เป็นคำอธิบายนะคะ เป็นรายการที่เกิดขึ้นก็ไปคลิกที่รายการเสร็จแล้วไปที่ format axis ทำที่เดิมเลยค่ะ ไปที่ tick mark เป็นการทวน step ไปด้วยนะคะ ไปที่กราฟ ไปที่ tick mark นะคะ พอเปิด tick mark ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ Measure Type และที่ Measure Type ถ้ายังจำได้งั้นก็คือเราไปเลือกคำสั่ง outside นะคะ ตัว tick mark มันก็จะแสดงขึ้นมาที่ outside ให้เรานะคะ จากนั้นเช่นกันค่ะ ใครอยากจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรเนี่ย เราก็จะไปจัดการที่ถังสีนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีให้เราไปติ๊กเลือกที่ถังสีและไปเลือกที่ลายนะคะ ที่ลายก็เปลี่ยนเป็นสีตามต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น เทคนิคและก็วิธีการเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการทำในตัวของอการทำกราฟ ซึ่งในในหลายกราฟเองที่เราทำกันเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายวิธีแล้วก็เทคนิคในการทำนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ลองฝึกมือและก็ลองทำไปเรื่อยๆ แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเกิดความเชี่ยวชาญขึ้นมาเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในรอบนี้ขอบคุณค่ะ ฟึบ
ต้องรับชมด้วยเหรอ?